คุณยายแนะนำตัวหน่อยจ้าชื่อจริงชื่ออะไร
ยายชื่อยายจันโยธายุทธ
ตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว
65 ปี
อ่ามีลูกกี่คน
มีลูก2 คน
เป็น
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
จ้ะ
ทั้งสองคนเลยเปล่า ทั้งสองคนเลยป่ะคะ
ทั้ง2 คน
ทั้งสองคนเลยนะแล้วจะถามคุณยายหน่อยว่าคุณยายเป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดสกลนคร
เป็นคนแต่ดั้งเดิมเลยหรือเปล่า
จ้ะ
แล้วกับใครบ้างที่บ้าน
อยู่กับหลาน
อยู่กับหลาน
เจมนี่แหละ
จ้ะ แล้ว ประทับใจอะไรกับ หลานมาก
มัน มีเพื่อนคุย
จ้ะ
หลานมาเป็นเพื่อนคุยยายยายจึงไม่เหงา
อืม แล้วยายอยากบอกอะไรเจมไหม
บอกอะไรไม่มียายบอก
แต่ประทับใจอะไรในตัวหลานตัวคนนี้หรือเปล่า
ประทับใจอยู่ ชอบคุยสนุกเจมนะ
แล้ว
มีเพื่อนเยอะแยะ
แล้วเจมเคยแบบเคยว่าเคยดุยายไหม
ไม่เคย
ไม่เคย ยายจะฝากอะไรถึง คน ที่อยู่จังหวัดต่างๆให้มาเที่ยวเมืองสกลนครบ้างไหม
ไม่เคยรู้จักเลยไปเที่ยวเฉยๆ
อืมแล้วอยากให้คนมาเที่ยวจังหวัดเราไหม
อยากให้มาเที่ยวเยอะๆ
เพราะว่าเขาบอกว่าจังหวัดสกลนครมันเป็น อะไรนะแหล่งธรรมชาติใช่ไหม
จ้ะ เที่ยวสนุกเลยสกลนครเนี่ย ใครก็อยากมาอยู่นะ
แล้วยายจำคำขวัญเมืองสกลนครได้หรือเปล่า
ไม่ได้ พอพูดอย่างไม่ได้ยายจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยเนาะ
จ้า
จ้ะโอเค
ขี้ลืมยายขี้ลืม
จ้ะ แล้ว ในวันเนี้ยวันแม่ที่จะถึงเนี่ย ในฐานะที่ยายเป็นแม่เนี่ย ยายจะพูดถึง ยายจะมีคำพูดอะไรเกี่ยวกับแบบพวกแม่ยุคใหม่บ้างว่าเออการเลี้ยงลูกยังไงอะไรยังไง
บอกให้ลูก เป็นคนดี ทำมาหากินอย่างสุจริต ไม่รักใครโกงใคร ยายชอบ
แล้วถ้าในฐานะที่สมมติว่าในฐานะที่ผมว่ายายเป็นยายผมว่ายายเป็นลูกของแม่อีกทีหนึ่งยายอยากจะบอกแม่ว่ายังไง
มันไม่มีแต่เล็กๆแม่นะไม่เคยเห็นเลย ไม่รู้เป็นยังไงแม่นะ
จ้ะแล้วยายรักแม่ไหม
เมื่อกี้ รักแม่แต่ไม่เคยเห็นหน้าเลย
แล้วยายอยากจะบอกอะไรความในใจกับแม่ไหม
บอกให้ใครนะไม่มี
ถ้าสมมุติว่าแม่ยังอยู่เนี้ยหมายถึงว่าแม่อยู่กับยายยายอยากจะบอกอะไรกับแม่
บอกให้แม่มีความสุข อายุยืน อายุยืนอายุมาก ไม่อยากให้จากไปไหน อยากจะอยู่กับลูกตลอดไป แม่นะ แต่
ขอบคุณค่ะยาย
จ้ะ